อุ้ย
Unless anyone has a better plan, I say we head there.
เอา กู เปิดมาเร็วเลย77แล้วอ่ะมึง หายแล้วเรา
Oh, hell, the bridge is off.
ต้องยังไง
มาถึงก็ใช้ยาแล้ว
ดาบประจำตัวดาบประจำตัว
ayaka ระดับประจำตัว
ดาบประจำตัวกู
ayaka ระดับประจำตัวเลย
ดาบประจำตัวกูโอ้ดิ อ่า ดีลุงมันมา รู้ไหมดีลุงมากับความร้อนแรงไม่เต็ม
เฮ้ย
อุ้ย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 
I don't feel so good. That hurt. Grenade! Bill, quit shooting!
Behind you!
เพื่อนมึงมาเต็มเลยเฮียโอ้ยเชี่ยไม่มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยสีกูจะตาย อ้าว
เอ้ากูชุบได้กูชุบได้
ภาพตัด
เออชุบดิชุบดิ
We gotta get your ass up, man. Clear.
ชูมาก่อนชูมา
Get up now. Come, let's go. We gotta get up.
เป็นเหี้ยอะไรสัส
Let's go. Let's go.
อะไรวะ
เป้ขอยาแก้ปวดหน่อยดิกูปวดว่ะ
แป๊บนึงนะ จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
เฮ้ยเพื่อนเอง
กูจะฆ่ามัน
กูได้ยินเสียงแต่ตัวมันอยู่ไหนวะ
พัดมึง
ช่วยกูด้วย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  ของดีมันตัดของดีมันตัด
ของของดีมันตัด
เลย
ไอเสียงอะไรอ่ะ
ต่อย โอ้โห จริงกูเพิ่งต่อยกูหาพ่อไอ้เหี้ยดี
กูเสียงนี้ไม่ดีเท่าไหร่วะ
ดีดิมันไม่ดี
ฟังเหมื อนเสียงถ้าเกิดว่าไม่บั๊กที่เป็นไพมอนนะ
แทงมาแทงมา
โฟกัสจัง
เอ้ยแทงปะทะกับดาบประจำตัวกูหน่อยเป็นไง
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
ไงวะ
เฮ้ยดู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 รอดูเลยกู
อืมดาบประจำตัว
มาดิ
ดาบประจำตัว
ไอ้เหี้ย
มองคุยอะไรครับอุ้ยเอเคเหี้ย
มันมีดาบ EM 2.5อยู่นะ ไม่ ไม่ต้องไงสิ
อะไรนะ
ไอ้น้อย
อ้าว ไอ้เป็นผูกคอตาย ไอ้เป็นผูกคอตาย
เปรม กูมีของมาให้อ่ะ
แล้วมึงรักษาตัวเองด้วยป่วยอะไร
โอ้โดนลุมแกงแบง
และนี่คือสภาพ
เออโดนลุมแกงแบงอ้าววิทย์ มาจากไหนเนี่ย
ไร กลาดกระสุน กลาดเข้าไป กระสุนจะหมดไม่เป็นไรหรอก
เป็นศพเลย
สีมึงสีสีไม่
ไอ้น้อยอยู่ไหน
ดูเข้าไป
เอ้า
เอ้าอายากา อายากา
ผู้ช่วยไอกะ
มึงเงียบ เงียบเงียบแล้วฟังเสียงบรรยากาศ
กูเห็นบางอย่างแถวนี้
อุ้ย
อะไรครับบางอย่าง
กระสุน
<laughs> มันไปแล้ว
<laughs> หมายความว่าไงวะ อ้าว
เห็นมันต่อยยิบ
เอ้ยพัดฆ่าตัวตายพัด
เปรมไม่ค่อยดูเหี้ยเลย
พัดฆ่าตัวตายพัดฆ่าตัวตาย
ไอ้ยืนมองเหรอพ่อมึงยิงดิ
<laughs> อะไรอยากประจำตัวประจำตัวอยู่ไหนวะ
มีดิมีดาบมาดิอ่ะ
ไม่เจอประจำตัวเลยอยากได้ประจำตัว เอเค เอาไอเคมาใช้แทนประจำตัว
เกี่ยวไปจำตัวอยู่ดีไหมมึงโยนไปพกมาดิมีปืนพกอะ
ไม่เอาอยากได้ประจำตัว
ไอ้น้อยไอ้น้อย
เอ้ย
ยืนนิ่งๆดิมึงยืนนิ่งๆดิ
Watch where you're shooting.
ไอ้น้อย เฮ้ยมึง
ถ้ากูยิงเขาตอนนี้จะเป็นไงวะ
กูตาย
เฮ้ยมันจะตาย มันจะตายแล้วพัด
โอ้ยช่วยกูช่วยกูไอ้ช่วยกู ช่วยกูสิ
นอนอยู่กับกูไอ้นาย
เฮ้ยโอ้
นายแข่งกันเปล่านอนหลับก่อนเกย์
Will you not?
เกิดลิ
แล้วมันลุกไปเกิดตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย วิ่งเลยไปเอ็ม
ว่าประตูนี้กูเพิ่งเปิดไปดิ
เฮ้ยได้เวลา
เอ้ย
ได้เวลาปั๊มเลือด
นอนอ่ะ
ให้เปิดไม่ได้อะ
เหลือให้กูบ้างก็ได้
ต้องหลอกเหรอวะ
ไม่เว้ยมันต้อง
มง
อ๋อ
เออนั่นแหละ
สามอันอะ ที่มันเปิดไม่ได้เพราะ
โอ้เชิด
โอ้ยไอ้น้อยระวังเฮลิชูธาตุไฟ
Weapons!
I think one of those vomit bags is around here.
อืม ตันไปนะมึงสู้ไม่ได้เป็นต้องให้กูสู้
โอ้ยเหี้ยแม่งตกใจทันโดนกระสุนไอ้ที่
มีกระสุนอยู่ตรงนี้
โอ้ยโอ้ย จ็อกกี้
อ๋อไอ้เกิดละ
เฟรมอยู่ไหนเฟรม
โอ้เฮ้ยได้ช่วยไปกองทัพเลยสัตว์
โคบะมีโคบะมี
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
โอ้ย help me help me
Thanks, Phil.
โอ้ยมันเยอะมากมันเยอะมาก มันเยอะมากถอยถอยถอย
โดนดูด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  ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยกูพยายามอยู่ต้อย
เออ
กูพยายามอยู่เพื่อนกูโดนมันตบ
มองไม่เห็นเลย มึงเผาตัวเองเลย <laughs>
ให้เรา
All right, Tiger, up and at 'em.
ให้เรา
Nobody's leaving anyone behind.
ayaka ซีเก็ตเลย
You're gonna be fine, but we gotta keep moving.
อุ้ย ayaka ร้อนแรง
ตายแล้วต้องการเปิดประตูไปเอายาสองกล่อง
<laughs> เจ็ดเว้
เออ เออเราเปิดประตูเอายาสองกล่อง
โอ้ยโอ้ย
จะตายกันเองเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้แหละ
โอ้ Boomer โอ้โอ้
โอ้เชิด
ไหนยาวะ
ต้องหลอกไอ้เหี้ย
โอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้โอ้
เฮ้ยยังไงเจอแล้วยานี่เลยหนึ่งกล่อง
โอ้ โอ้
เสียงอะไรอยู่ด้านล่างอ่ะ
โอ้ช่วยกูทีช่วยกูที
เสียงกรีดร้องคุณ
เฮ้ยใครเนี่ย
โอ้กูช่วยกู
Reloading.
กูลงไม่ได้อะติดแล้ว
ช่วยกูกูจะตายแล้ว
It's not gonna get any better, you know.
อ้าว
โอ้ดูดิ
อ๋อโอเคไป
เข้ามาเข้ามา
อ่า
1004โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
อืม
เออ
ใครตายเป็นเกย์
โอ้ช่วยกู มึงช่วยกูส
เดี๋ยวช่วยเอง
ิ
กูจะตายแล้ว
เหี้ยเสียงเหี้ย
เกือบไปอ่ะ
โอ้
แม่เมื่อกี้ถ้ามอสติดนะมันจะไม่ร้องเลยมันจะ standing here
อ่าตาดิเกีย
อุ้ย
Burning here I be alone
เอ๊ะ
เอ๊ะ
you got
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย ของดีเมืองมอน
off
นี่เจอดาบ EM กูเป็นไงล่ะมึงอ่า
ช่วยกูด้วย เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยมึงกดเลยเหรอเอาไอ้สัตว์แม่งไม่ให้กู
เสร็จ
Come on, let me heal you up.
ไปแล้วกูวิ่งละไปละ
วิ่งวิ่งวิ่งตอนนี้ต้อง
Boomer Boomer
พ่อมึงพ่อมึงอุ้ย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 
วิ่งไวเลย
ติดธาตุไฟติดธาตุไฟ
มึงเอาน้ำมาได้ไหมใครไปกระโดดตึก
วิ่งเลยวิ่งเลย ตอนนี้ต้องวิ่งแล้วตอนนี้ต้องวิ่งแล้ว โอ้กูลืม
เหี้ยวิ่งตามกูไอ้สัส ไอ้นายกูเคลียร์ข้างหน้าให้มึงเคลียร์ข้างหลังกูใช่ไหมเราจะเป็นทีมเวิร์กกัน
ได้เลยเพื่อนได้เลยเป็นทีเวิร์ก
ได้หมดเลย
โอ้ เฮ้ยตกใจ หลังมาต้อยเกียร์ข้างหน้าให้กูเดี๋ยวนี้
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ แล้วพลังแห่งดาบ EM
เฮ้ยยา เก็บแล้ว
เบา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  อุ้ย skill ธาตุโอ้เผากูเหี้ย skill ธาตุเพิ่มเลย
กูผสมธาตุแรงนะเว้ย
skill ธาตุเพิ่มเลยเออ
อ่าสกิลธาตุช่วยด้วย
อ่า
โอ้ยร้อน
กูไก่พัดโดนทุบ ช่วยกูทีกูโดนทุบอยู่ พัดมาเรื่อยมันที
เอาไอ้นายมันเอาปืนใส่กำแพงมัน
อ้าวเหรอ
พัดมาเรื่อยมันที มึงมาเรื่อยตรงนี้ก่อน
โอ้ยกูโดนเต็มหมดเลยเนี่ย
โอ้
อ่าเลย
Ammo here.
พวกมึงทำอะไรกัน
สิ้นเลย
This isn't it for you yet.
เอามันยัง ตายยัง
Come on, up and at 'em. We gotta keep moving.
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ไหนอยู่ไหน
Reloading.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อตายแล้วโอเคโอเค
โอ้ยกูโดนเมื่อกี้กูสิ้นเลย
โอ้อุ้ยอุ้ยกูยืนดูศพโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษอุ้ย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 
อ่าสิ้นเลย
อุ้ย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 โอ้ ออกไป ออกไปอุ้ยโอ้โอ้โอ้
เฟรมทำอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย อุ้ย
เฟรมมึงไม่ไปช่วยพัดหน่อยเหรอ
โอ้กูโดนขนาดนี้มึงอย่าช่วยเหอะ
กูเห็นด้วยกับ
อ่าสิ้นเลย
อ่าลายต่อไปต้องเป็นกูใช่ไหม
คือไอเล่ไม่เซสิ้นใช่
เฟรเลยอ้วกเลย
ไอเป๊ปไอเป๊ปสิ้นเลย
นิ่งเลยโดนแกงแบง
อ่าเอาไปเพิ่มไป
กูเห็นไอ้นายเอ้ยกูเห็นไอ้เปรมมันบวกโคตรดูเดือดเลยแบบตัดมาที่ไอ้นายมันกำลังแบบ เอาแขนต่อยอะตุบตุบ โอ้โหยีโคตร
ปืนเหี้ย ปืนเหี้ยเลยเนี่ย
ไอ้นายจอกูจะดับนายกูจะดับกูจะดับ นาย
Okay, I'm here.
เออรอดไปเฮีย
ไม่
เฮ้ย
จงเรียกกูว่าดีลุก
ยังไม่สิ้น
Like,
กูไม่เต้น
เอาเลย
46 สัปดาห์
โอ้โหมึงอะ
I feel terrible.
ปืนเหี้ยเลยเนี่ย
ไหนวะ หันมาเลย
โอ้โห
เปรม
โอ้โห
เปรม หลังมึง แบบนี้เหี้ย
I can help you up, but Jesus.
<laughs> ช่วยด้วยหูเต่าเราจะไปไหนกันดี
ทางนี้ทางนี้
Oh, God.
ข้างล่างมี Charger
พวกมึง ตาสีฟ้าไป
ชาไปไปไปเราจะไม่แวะไม่แวะไม่แวะไม่เวอร์อะไรละ
She's getting.
อืมฟันเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
skill ธาตุ
อืมยาเสร็จกู ใช้เลยยา
อาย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 
โอ้ย
พวกมึงกู
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
CSGO ตอนนี้ไอ้เหี้ย พวกมึงกูวัยรุ่น CSGO ตอนนี้
เฮ้ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนวัยรุ่นซาร์ดวัยรุ่นซาร์ด
Ammo here.
ไอ้นายนายนายกูอยู่หลังมึง
ไม่ลังเลโลเลทั้งสิ้น เปิดเลย
ดูนี่นาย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 
We might need these.
กูวัยรุ่น CSGO ตอนนี้เว้ย สับมีด
Ah.
แทง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูแทงมึงกูเบื่อพ่อ
เฮ้ย
Incoming!
เราก็แค่วิ่งไปเว้ย
ไปไปไม่มีไม่มี
ดีลูกร้อนแรงดีลูกร้อนแรงเปิดตีแล้ว โอ้ยมีฮิวไหมอะอยากได้ฮิวอ่ะ
โอ้ยโดน น้ำบางอย่าง
โอ้ย จังอากูกับทำมึงขึ้น
โอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ของดีมันจะแตก
วิ่ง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 
วิ่งอย่าสนใจวิ่งอย่าสนใจ อย่าได้สนใจ มองไปข้างหน้าเพื่ออนาคตของเราโอเคไหม ว่าต่อ ฟันแม่งเลยฟันแม่งเลย แม่งเลยไอ้กาไม่ทนละ โอ้ยอายากาไม่ทนแล้ว ทำไมบาเทล่าโดนแบงแบงอย่างเงี้ย
หลง
โอ้ยเดินหน้าเข้าไปเดินหน้าเข้าไป โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้
กูหลง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้เจ็บปวด อะไรอย่างเงี้ยแหละ อืม
ตายช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs>
ขำไอ้สัตว์ ไม่ชุบแม่งไอ้เหี้ย
เย้เอา โอ้ย
เฮ้ยนายนายนายมึงนอนไปก่อนนะ
ทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ยเอ้ย
ดูกูดูกูสีนายนายดูกูนายดูกูนี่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 
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย กูเห็นกางเกงในมึงอ่ะไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่เลือดเตะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไร
ชุบเพื่อนไง ไอ้ไม่ทำอะไรเลย
กูยิงมึงเห็นกองตรงนี้มันเนี่ยกูยิง เหี้ยไม่มีใครช่วยกูเลยนะไม่มีใคร
โอ้ช่วยกูทีไอ้เหี้ยมันมาเต็มเลยเดี๋ยวข้างหลังเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้นายกูเจอประจำตัวมึงอะ
ไหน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 
ประจำตัวไอ้นายอะ
ไม่สนประจำตัวนายคือประจำตัวกู มาดาเวีย
<laughs>
โอ้ย ช่วยกูก่อน
เฮ้ยดาบเรียนไม่ใช่ของนายแล้วของกู
แม่งไม่มา
โอ้ยดาบใช้ง่ายกว่าเคียวเยอะเลย
Come on, come on, everyone in here!
โอ้ยแล้วกูเหลือหนึ่งแล้วทีม มึงทิ้งดีลูกโคตรหล่อไปได้ยังไงกัน
นี่แหละยามาแล้ว
Watch out! Hey!
โอ้ย
ฝั่งกูสองตัว
Everyone in here!
โอ้ย พ่อมึงอะปิดประตูเป็นเกย์แม่เกย์เกย์กวยเล็ก
Everyone inside!
ฝั่งลับ
จะถามมึงจะพูดกันดีเมื่อคืนไหม
ของดีเมืองมอนไหนวะ
<laughs> ผมเหี้ยอะไร
กูอะไรสัตว์กูอะไรสัตว์ กูอะไรสัตว์ กูอะไรสัตว์
ชาร์จชาร์จมาเร็ว
กูอะไรสัตว์ กูอะไรสัตว์ อ๋อแทง แทง
มึงทำเหี้ยอะไร
แทงเออ แทง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยฟัดไอ้มึงไอ้มึงกูกูกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้อย
แทงแทง
ฮะ
เก็บไปเลย
เขาแทงเหรอ
แทง แท
solo queue
ง
solo queue ไว้น้อย
ไม่ช่วยด้วย
ไปไปไป
แทงอยู่ไหนอะ
อยู่ที่กู อ่ะ เตรียมอะไรไม่มีให้เตรียมละ
เตรียมใจ
10 นาที
ถ้ากูตกน้ำกูตายไหม
อ้าว ไม่รู้ลองดิ
ลองเด็ก
ไม่ ลองหน่อยดิ
เลือดหายหมดตัวเลย
All right, guys, there's a boat on its way.
โม เนี่ยเริ่มมาละ ทีมช่วยเหลือกำลังมา ชมช่วยเรือ
อ๋อ
Oh, God, get ready. Here they come.
มึงเข้ามาไอ้สัส
เสียงอะไรอะ
ไอเปรมเอา
ของที่มันแตด
เปรมไปวางอันนี้ดิ
Fire in the hole!
วางไอ้ ระเบิดระเบิดนั่นน่ะใน The Final น่ะ
ฮะ
ไม่ให้มอนขึ้นมา ปาไป
ของดีมันแตด
Weapons here! I'm grabbing a Molotov.
มึงอย่าเพิ่งรีบยิงหมดดินาย
Fire in the hole!
กูยังไม่ทันได้อ่า นายตอนนี้มึงควรยิงแล้วนาย
มันตามไม่ถึงว่าเพื่อนโทษที
อ่าช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
จังหวะแบบกูปาระเบิด
เท่อย่างว่าด่าแม่งเท่มากเลย
กูปาระเบิดไปให้แบบคนไม่อยู่รวมกันไอ้เหี้ยให้มันระเบิดทีเดียวไอ้นายมันเสือกยิงผ่านกระสุน ไอ้เหี้ยจังหวะที่มันควรจะยิงแม่งไม่ยิงไอ้เหี้ยกูนอนกูโดนแดกหัวอยู่ไอ้เหี้ยไม่ยอมยิง
พวกมึง ชาร์จมาชิดบ้านเราแล้วมาแล้วด้วย
ของที่มันตัด
บ้านกูมีเด็กแว้นด้วยเหรอ สามารถได้ยินเสียงรถแว้นมานานแล้วที่บ้าน
ก็ดีละได้ยินซะมั่ง เป็นบุญหู
อืมฟันเลย มันยิงอะไรนะ มีคนอยู่ข้างหลังนะ
มันเรียกคนหรือวะ
เห็นเก่งเนี่ย
เอ๊ะ โอ้ย
โคตรกระจอก
ตัวเหี้ยอะไรโดดมา
เฮ้ย จุ๊บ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  แทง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 ขึ้นไปแล้วแทงขึ้นไปชั้นสองแล้วนะ
กูโดดลงมาแล้วกูโดดลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่วันนี้ดาบประจำตัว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 
ดับวูฟดับวูฟ
กูเห็นแท้งหมุนนี้ ดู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 
โอ้มันควรเป็นไพมอนแท้
เออโมเดลบัคไง
นี่แหละ
ก็มันเริ่มมากันแล้ว
ๆแค่เริ่มแล้ว อ่า คุณมาเป็นมึงทำใจมากไป เป็นมึงทำใจมากเป็นมึงเก่งสุดๆไปเลยไม่เหมือนพวกนี้ทำไปกันหมด
โอ้ยใครมาตบกูไอ้สัส
ยังไม่จำเป็นต้องใช้ดาบเลยกูทำแค่ดาบก็พูดครับ
โอ้ย
ร้อนแรง
มันมีกระสุนกี่นัดวะ
โอ้ยกูยิงหำมาริชูขาดเลยไม่มันไม่มีกระสุนไม่จำกัดต่อย
Oh, that's not funny.
มึงดูทางขวามึงด้วยนะต้อย
ไม่รู้ว่าข้าจอก
เออเลย ไอ้เจ๋อเลยกระจอก
มันกระสุนมันจำกัดก็ไม่ต้องกลัว
ไม่รู้ว่าข้าฉาดจะเจอ ฉาดจะเจอละ
เอ้ยมัน overheat
น้อยช่วยด้วย
เอ้ยมาแล้วคนไหนๆก็ต้อง
เฮ้ยไม่นะเป้
มึงอยู่ไหนเปม
ช่วยกัน
น้อยน้อย ออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวช่องกูติดเหลืองแน่
Thanks, Francis.
มันเหลืองได้เลยวะมีคนดูด้วย
ไม่
<laughs> กูเจ็บเจ็บเจ็บใจจัง
ไม่ ไม่ไม่ ไม่มีคนดูก็โดนคำเตือนแล้วนะน้อย
Healing! Cover me!
เฮ้ยกูจะทิ้งดาบคู่คู่ใจกูไม่ได้
อย่างนั้นก็มีคำเตือน
เฮ้ย Charger Charger เออเออเออโอ้
ประจำตัว
แทงจะเจอพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ประจำตัว ประจำตัว ประจำตัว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 
ตัวไปยกตัว ยกตัวยกตัว
โอ้ยโอ้โห
กูไงครับได้ประจำตัว
ไอ้เหี้ย
นี่ไงประจำตัวมากกว่าแท้ง
ครับ
วลีใหม่ประจำตัวเมื่อแบบแท้งอยู่
ประจำเดือน
เสียงอะไรอ่ะ
นอนนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาโคตรไวเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
เดจาวู
เฮ้ย ขับเรือแบบ โตเกียวดิฟ
ตูตู ตุ้ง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 
อ่า
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ช่วยกูทีอย่ามัวแต่ตุ้งตุ้งตุ้งไอ้นาย
เอ้าตี
ไอ้เหี้ยไอ้นายอยู่กูยืนอยู่ข้างหน้ากูไม่งดูตู้ตู้ปัญญาอ่อนใช่ป่ะ กูยืนอยู่ข้างหลังมึงเหรอ กูโดนลากเรื่อยๆมึงก็ตูตู้ตู้ปัญญาอ่อนเนี่ย ทำไมมีแทงอยู่หน้าเรือ
โอ้
บนเรือ พวกมึงไม่มาดิไอ้เหี้ย
ช่วยกูหน่อยนายช่วยกูหน่อยนาย นายกูเลือดนายนายนาย
กูจะหมดแล้ว
นายที่ศพกูมีที่ชุบชีวิตอยู่นายจะชุบกูเปล่า ไม่
ว่าจะช่วยนะกูได้ยินเสียงเลยตุ้ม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  มาเยอะยิ่งกว่ากูวิ่งหนีเลย
โอ้ cinematic มากขับเรือกลับแต่แวะ
ไวอาลอยไหกบ